รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้พาไปเที่ยวค่ะ แต่ว่าจะพาไปกิน ไปกินถึง สอง ร้านด้วยกัน อยู่ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบ นี่เองนะคะ ร้านแรกบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารทางเลือกใหม่ค่ะ เป็นเมนูที่มาจากโปรตีนแมลงนั่นเอง ส่วนอีกร้านหนึ่งเป็นคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่สำหรับคนรักโลก โอ้โห อาร์ตสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณครับใช่ครับ
นี่น้องอาร์ตใช่ไหมคะ นี่ก็คือน้องอาร์ตนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Bounce The Taste of Cricket นั่นเองค่ะเห็นชื่อร้านมีคำว่า Cricket ต้องเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับจิ้งหรีดใช่ไหมคะเหมือนได้ยินเสียงด้วยนะเนี่ย
อืม ครับ ใช่ ใช่ครับ นี่เลยฮะกำลังดูอยู่เลย
นี่หรอน้องอยู่ในนี้หรอ
เลี้ยงเป็นให้เห็นว่าตัวมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางทีแบบคนนึกถึงจิ้งหรีดมันอาจจะแบบเห็นเป็นใช่หรือบางทีแบบเอ้ยมันจะน่ากลัวหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ๊ะหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อืม แล้วอยากรู้ว่าร้านของเราอะค่ะ
ก็เลยเลี้ยงอย่างนี้เลย
เกี่ยวข้องอะไรกับจิ้งหรีดคะ
เอ่อเราใช้ทุกเมนูในร้านเนี่ยครับจะใช้ผงจิ้งหรีดมาเป็นวัตถุดิบหมดเลยครับตั้งแต่แบบเบอร์เกอร์ยันไปจนถึงเครื่องดื่มของห้วานหมดเลยครับ
อ๋อ อู ทำไมถึงต้องใช้ผงของเขาอะคะ
มันเรียกว่ามันดีต่อสุขภาพครับมันเป็นแบบ superfood เลยตัวผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยแล้วก็
โอ้ อ๋อ
มันได้ประโยชน์ในเรื่องของดีต่อโลกอะไรเงี้ยด้วยเพราะว่าเขาใช้ทรัพยากรน้อยแล้วก็โปรตีนมันสูงเป็นแบบเป็นโปรแหล่งโปรตีนแห่งอนาคตเลยครับที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังให้ความสนใจ
อา อืม แล้วเราได้มีการเลือกมาว่าต้องเป็นจิ้งหรีดสายพันธุ์ไหนอะไรยังไงถึงจะแบบมีโปรตีนที่สูงที่สุด
มีมี มีครับก็คือตัวนี้เลยที่เราเห็นข้างในเป็นสายพันธุ์นี้
อืม ค่ะ
เรียกว่า House Cricket หรือว่าจิ้งหรีดขาว
อา
จะเป็นสายพันธุ์ที่มีไขมันเนี่ยต่ำสุดแล้วก็มีโปรตีนเนี่ยสูงสุดครับก็เลยเลือกืพันธุ์นี้มาใช้
อ๋อ อ ม อะไรอย่างจิ้งหรีดที่เราเอามาทำเป็นผงโปรตีนจิ้งหรีดนี่คือได้มาจากที่ไหนอะคะ
เราเนี่ยจะมีฟาร์มที่เรารู้จักกันเป็นความตั้งใจแรกของเราที่เราอยากจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรเนี่ยครับแล้วเราก็พบว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะสองหมื่นกว่าฟาร์มเลย
อ๋อ อืม โอ้โฮเยอะมาก
ใช่ถ้าเราเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเขาในการที่จะพัฒนาคุณภาพให้กับเขาได้
อืม อือฮึ
คือไปถึงแบบสามารถส่งออกได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่าจะทำให้แบบเขามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตเขาก็คงจะดีขึ้นอย่างเงี้ย
จิ้งหรีดที่ได้มาเนี่ยเราเอาไปทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างอะคะ
อืมลองไปดูข้างล่างเลยครับมีทั้งเมนูอาหารมีทั้งขนม
ไปดูกันค่ะไป นี่คือผลิตภัณฑ์จากจิ้งหรีดทั้งหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับทั้งหมดเลยเนี่ยทำจากจิ้งหรีดหรือว่าผงโปรตีนจิ้งหรีดหมดเลยครับอืมอ่าเริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันครับก็คือข้าวแตน
อืม อืม อืม
อย่างตัวเนี้ยครับเราเนี่ยก็ไปหาวิสาหกิจชุมชนนะครับที่ผลิตข้าวแตนเพื่อที่เราจะได้ช่วยเขาด้วยคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยแบบรู้จักแล้วว่ามันคืออะไรหรือว่าไม่เคยทานเราก็อยากจะทำให้เป็นขนมที่ดีต่อสุขภาพได้นะ
อืม อ่าฮะ อ๋อ มาทางด้านนี้บ้าง
นี้อ่าตัวต่อไปเรียกว่าอัลมอนด์ทูเล่ครับหรือว่าเป็นบิสกิตอัลมอนด์สไตล์ฝรั่งเศสครับอันนี้
ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อืม อ่า
จะเป็นบิสกิตบางกรอบที่ทำมาจากอัลมอนด์ slice เราใช้น้ำตาลช่อดอกมะพร้าวในการให้ความหวานแทน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ผู้เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถทานได้ระดับหนึ่งนะครับอืม
อืม อ่าทำไมถึงต้องทำเป็นทูเล่ด้วยอะคะ
เพราะว่าผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยมันใช้แทนแป้งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในตัวนี้ครับ
อ๋อ แล้วผงโปรตีนจิ้งหรีดก็คืออันนี้เลยหน้าตาแบบนี้ออกมาเป็นผงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เลยครับเนี่ยจะเป็นผงเหมือนกับแป้งเลยแต่แค่สีเทาๆถ้าเราไม่รู้อ่ะมันก็เหมือนกับเวย์โปรตีนนั่นเองใช่ไหม่
อ๋อ เออ ใช
อันนี้อาจจะเป็น เป็นจิ้งหรีดเป็นตัวๆเลยเผื่อแบบคนที่แบบอยากลอง
แบบ original แท
อ่าใช่ครับอันเนี้ย
้ๆอ่าจิ้งหรีดทอดกรอบ
อันนี้ก็เป็นของวิสาหกิจชุมชนเหมือนกันครับเราก็เป็น partner กับเขาอยู่มันอร่อยมันดีแล้วก็เขาเองก็มีโรงงานผลิตที่มีมาตรฐานหมดเลยนะเราก็ไปเยี่ยมที่โรงงานเขาเพราะฉะนั้นทุกสินค้าในร้านเราอ่ะมันจะต้องแบบสะอาด
อืม ถ้ามาที่ร้านนี้แล้วนะคะ ก็สามารถนั่งกินที่ร้านได้ด้วย
ใช่
เมนูก็มีหลากหลายเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
อืม
นี่มาแล้วนะคะเมนูที่มีผงโปรตีนจิ้งหรีดเป็นส่วนผสม
อืม
อย่างข้างหน้านี้ก็คือที่เมื่อกี้น้องอาร์ตได้เล่าให้เราฟังไป
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือทูเล่
อืม ใช่ฮะเอาทูเล่ตัวนี้ครับ
อ๋อ ออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้
แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวแตนสองรสชาติแล้วก็อันนั้นก็คือจิ้งหรีดทอดกรอบนะครับ
อันนี้มาเป็นตัวๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ดูหน้าตาแบบว่า ก็น่ากินอยู่นะจะว่าไปอ่ะส่วนอันนี้ล่ะคะนี่เลย
อืม
เป็นเมนูที่แบบเพิ่งทำมาใหม่ๆเลย
ก็อันเนี้ยเป็นเบอร์เกอร์ของเราซึ่งก็จะมีสองขนาดเนี่ยนะครับถ้าคนอยากลองกินหลายๆรสชาติก็สามารถสั่งเป็นมินิได้มันก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรบ้าง
อ๋อ ซึ่งเราก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
แล้วตัวผงโปรตีนจิ้งหรีดนี่คือเราไปผสมอยู่ตรงไหนอะครับ
อืมในตัวเบอร์เกอร์อันเนี้ยก็จะอยู่ในขนมปังครับที่มีผงผสมเข้าไปด้วย
อ๋อ
แล้วก็ในระหว่างเนื้อกับชีสเนี่ยก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งที่เราใส่ผงเข้าไปด้วยมันก็จะแบบเพิ่มความนัวอูมามิเข้าไปตอนกัดครับอืม
อืม นี่ แล้วอย่างเฟรนช์ฟรายนี่มีจิ้งหรีดผสมด้วยป่ะครับ
มีครับจะเป็นตัว seasoning ซึ่งอันเนี้ยเป็นผงจิ้งหรีดรส
อ๋อ
smoked paprika ในร้อยเปอร์เซ็นต์ของผงเนี่ยเราใช้ผงจิ้งหรีดเนี่ยประมาณแบบมากกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ
เพราะฉะนั้นกินเข้าไปก็จะแบบ
มันช่วยปรุงรสนิดนึงอืมเรียกว่าเอาไปทำเมนูได้หลากหลายมากๆเลยก็เหมาะนะสำหรับใครที่เหมือนแบบอยากจะลดการบริโภคสัตว์ใหญ่ก็สามารถหันมาลองกินจิ้งหรีดได้หรือว่าอยากที่จะได้โปรตีนมากขึ้นก็ใช้ผงโปรตีนจากจิ้งหรีดก็คือถือว่าได้โปรตีนที่มากกว่าการบริโภคโดยทั่วๆไปด้วย
อร่อยขึ้นใช่ ครับ อืม อืม
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมครับ
มีพิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษาครับ
อืม
ทุกเมนูเนี่ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
อ๋อ
แล้วก็น้ำปั่นครับก็ลด
ครับผม
ยี่สิบ บาท
อ่า
ทุกรสชาติเหมือนกันฮะสำหรับนักเรียนนักศึกษามัธยมประถมปตรีปโทปเอกนะครับได้หมดเลยขอ้แค่มีบัตรนักศึกษามาครับ
โอ อ่ามีบัตรนักเรียนนักศึกษาก็มาเป็นส่วนลดได้ร้านนี้เปิดปิดกี่โมงวันไหนยังไงบ้างคะ
อืม เปิด สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มครับแล้วก็จะปิดทุกวันพฤหัสฮะก็สามารถสั่ง
อืม
Delivery ได้ครับทั้ง Grab Food Line Man Robinhood Food Panda ครับหรือว่าจะทัก Facebook ทัก ไลน์ มาสั่งก็ได้ครับทักมาโอเคสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมากินที่ร้านหรือเดี๋ยวค่อยมารับ Take away เงี้ยก็ได้หมดเลยครับอืม
โหตอนนี้อยากชิมแล้วอ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้ค่ะต้องขอบคุณน้องอาร์ตมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ข้อมูลดีๆแล้วก็ให้เราได้มาเยี่ยมชมที่ร้านแห่งนี้ด้วยขอบคุณนะคะ
อืมขอบคุณครับ
ขอไปชิมละ ถึงเวลาที่เราจะมาชิมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเริ่มจากเมนูข้างหน้านี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะข้าวแตนค่ะเดี๋ยวขอลองชิมซิว่าถ้าผสมโปรตีนจิ้งหรีดเข้าไปจะเป็นยังไง อืมกลิ่นหอม อืม จะมีความเป็นแบบถั่วขึ้นมาหน่อยๆแต่กลิ่นหอมรสชาติอร่อยมากเลย อืม นี่คืออัลมอนด์ทูเล่ค่ะนี่แผ่นแบบนี้ นี่เลย อืมกลิ่นอัลมอนด์หอมมาก หอมหวานมันมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาชิมเบอร์เกอร์ไก่กันนะคะ ก็คือตัวขนมปังเนี่ยก็จะผสมโปรตีนจิ้งหรีดด้วย แล้วก็จะมี layer ของที่เป็นชั้นจิ้งหรีดด้วยเหมือนกันนี่ทุกคน ลองชิมซิเบอร์เกอร์จิ้งหรีดจะเป็นยังไง อืม รสชาติดีค่ะอันดับแรกเลยมีความรู้สึกว่าตัวขนมปังเองเขาจะมีความแบบกรอบนอกนุ่มในนิดนึงตรงขอบขอบขนมปังก็จะมีความกรอบๆแล้วก็เนื้อขนมปังข้างในก็จะนุ่มรสชาติมันกลมกล่อมแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีนะถ้าถ้าไม่บอกนะว่ามีจิ้งหรีดเป็นส่วนผสมมาเพราะว่ามันไม่ได้กลิ่นหรืออะไรเลยแต่มันจะมีความความความนัวๆอย่างที่น้องบอกแล้วก็ความมันๆเพิ่มขึ้นอร่อยมากเลยค่ะเมื่อกี้เราชิมแบบมินิไปแล้วนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวมาดูที่เป็น signature ไส้ทะลักมากเลยค่ะ เรียกว่าเป็นเบอร์เกอร์ไส้ทะลักก็ได้นะคะเนี่ยอืมกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อืม อื พอเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะคะแล้วมีความรู้สึกว่า รสชาติมันเข้ากันมากเลยนะคือเหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบกินเนื้ออยู่แล้วมากินเมนูนี้แล้วก็มีส่วนผสมของตัวจิ้งหรีดขาวเข้าไปด้วยอ่ะมันเข้ากันได้ดีมากเลยอ่ะคือเบอร์เกอร์นี้คืออร่อยมากจริงๆค่ะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจิ้งหรีดที่เราเคยเห็นแล้วก็เคยได้ยินเสียงเนี่ยพอเอามาทำเป็นเมนูอาหารจะทำให้เพิ่มรสชาติให้อร่อยขนาดนี้รวมไปถึงนะคะเรายังได้โปรตีนจากจิ้งหรีดอีกด้วยและที่สำคัญใครที่แบบอยากที่จะลดการบริโภคเนื้อสัตว์ใหญ่หันมาบริโภคเนื้อสัตว์แบบนี้แทนก็ดีด้วยเหมือนกันนะคะใครสนใจก็แวะมาที่นี่ได้ค่ะส่วนตอนนี้นะคะพอขอไปกินต่อก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปอีกร้านนึงค่ะ อันนี้คือเป็นอะไรอะกล่องนม
อันนี้เป็นกล่องนมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ก็คือเป็นการอัดอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ออกเป็นแผ่น
ค่ะเอามาทำเป็นเหมือนผนังอะไรต่างๆได้
ใช้เป็นผนังได้เป็นเฟอร์ได้
The Destination.
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.เปิดศูนย์วิจัยเพื่อการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม พี ที ที อี พี Subsurface Research Center หรือ พี เอส อาร์ ซี ที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของปตท.สผ.ภายในงานมีคุณไกรฤทธิ์อุชุกานนท์ชัย ประธานกรรมการ และคุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารปตท.สผ.พร้อมด้วยคณะกรรมการ ผู้บริหารระดับสูง และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีเปิด ศูนย์วิจัยเพื่อการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ปตท.สผ.หรือ พี เอส อาร์ ซี พัฒนาขึ้นจากศูนย์วิจัยตัวอย่างหินที่ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยปัจจุบันภายใน พี เอส อาร์ ซี มีห้องปฏิบัติการวิจัยตัวอย่างหินและตัวอย่างปิโตรเลียม ซึ่งมีความทันสมัยทัดเทียมกับห้องปฏิบัติการวิจัยของบริษัทชั้นนำของโลก เพื่อการทดลองและวิเคราะห์ด้านธรณีวิทยา ครอบคลุมทั้งการวิจัยเพื่อการสำรวจและประเมินแหล่งปิโตรเลียม การวิจัยเพื่อการเพิ่มอัตราการผลิตน้ำมันและการวิจัยเพื่อการศึกษาเกี่ยวกับการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี ซี เอส ซึ่งจะช่วยให้ปตท.สผ.มีฐานข้อมูลด้านธรณีวิทยาที่มีคุณภาพ และเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม รวมถึงโครงการอื่นๆที่เกี่ยวข้องภายในศูนย์ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการด้านธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์ และการขุดเจาะเพื่อสำรวจและผลิตปิโตรเลียม สวนจัดแสดงชั้นหินจำลองและตัวอย่างหินหลากหลายชนิดจากทั่วประเทศไทย และอาคารเก็บตัวอย่างหิน ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการจัดเก็บตัวอย่างหินที่ได้จากการขุดเจาะหลุมสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ในโครงการต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศกว่า หนึ่ง ล้านตัวอย่าง เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์แหล่งปิโตรเลียม พี เอส อาร์ ซี ยังเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาและองค์กรต่างๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องอีกด้วยค่ะ
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
มาถึงร้านที่สองกันแล้วค่ะ ร้านนี้คือ Early BKK นั่นเองอยู่ไม่ไกลกันเลย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือน้องเคนะคะ เจ้าของร้าน Early BKK นั่นเองค่ะโหอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะว่าใครที่แบบเป็นสายรักโลก Pet Friendly หรือว่าเอ่อ Refill Station นะต้องมาที่นี่ให้ได้เลยเพราะว่าร้านนี้เขามีครบเลย อยากรู้ว่าทำไมเราถึงทำคาเฟ่ออกมาเป็นสไตล์นี้อะคะน้องเค
ค่ะก็ตอนแรกที่ทำร้านออกมาเป็นแนวนี้มันเริ่มจากที่เคชอบ แล้วก็เครู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ทุกวันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนมันคืออนาคตแล้ว
อืม อ่า
เคก็มองว่าเคอยากสื่อสารให้คนที่เข้ามาเนี่ยกลับจากร้านเคไม่ได้ได้แค่แบบกาแฟอาหารเบเกอรี่แต่ว่าได้อย่างอื่น
อืม
take out กลับไปด้วย
อ
ก็เลยอยากสื่อืสารให้มันดูแบบไม่อึดอัดสบายๆแล้วก็อยากสอดแทรกให้เขาเห็นว่าวัสดุพวกนี้ที่เรานำมาทำเป็นร้านจริงๆเนี่ยมันใช้ได้
ม อ้อ
แล้วก็ practice ในการทำธุรกิจในการทำร้านกาแฟเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
มันไม่จำเป็นว่าเราต้องแก้วพลาสติก take away take away ตลอดเคก็พยายามจะใช้แก้วกระดาษใช้กระป๋องที่เป็นอลูแล้วก็มีแก้วให้กินที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
อื มอืม อา ค่ะ
offer พวกส่วนลดสำหรับคนที่นำคอนเทนเนอร์มาทานเอง เพื่ออยากสร้าง awareness ให้คนสนใจเรื่องนี้มากขึ้น
อืม อ๋อ อย่างอันนี้ที่เห็นนี่คือเป็นอะไรอะคะน้องเค
อันนี้ที่เห็นก็คือเป็นเป็นขวดแก้วค่ะแล้วก็มีพวกแบบขวดเครื่องดื่มชูกำลังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เอามาแบบเหมือนตีให้แตกตรงนี้แล้วก็ขัดขัดตรงนี้เลยค่ะก็คือเหมือนแบบตอนที่ผิดผิดก็ต้องทุบทิ้งแล้วก็ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ขวดแก้วอา อ๋อ อา โอ้โฮ อืมถึงบอกว่ากว่าจะได้มาโครงสร้างต่างๆของร้านก็เลยแบบต้องใช้เวลานิดหนึ่งลองผิดลองถูกไปด้วย
แล้วเคก็พยายามจะเลือกวัสดุที่สมมติคนเดินออกจากร้านเคอะค่ะเป็นวัสดุที่เราเห็นในชีวิตประจำวันให้เขานึกออกภาพแล้วก็
อืม
relate กับชีวิตเขาได้ง่ายเคก็เลยเลือกมาจากอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเครื่องดื่มทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแบบกล่องนมขวดแก้วหรือว่าอันนี้ก็คือฝาขวดน้ำ
อา อืม อืม อ๋อเหรอ
ใช่เพื่อให้คนเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราหมดเลยนะ
อันนี้คือเป็นอะไรอะกล่องนม
อันนี้เป็นกล่องนมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะใช่คือถ้ามาดูใกล้ๆอะค่ะก็จะเห็นว่ามันจะมีโลโก้
อืม
ต่างๆอยู่
มันคือกล่องนมผสมกับอะไรอะ
เป็นกล่องนมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแล้วก็แบบใน
เหรอ
process การทำเขาไม่ได้ใช้สารเคมีก็คือเป็นการอัดอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็ออกเป็นแผ่น
อ้อ อืม อืม ค่ะคือออกมาเป็นแผ่นอย่างงี้ก็คือเอามาทำเป็นเหมือนผนังอะไรต่างๆได้
ใช้เป็นผนังได้เป็นเฟอร์ได้ตรงนี้จะเป็นโซนพวก refill station แล้วก็ merchandise ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
อา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่จริงๆแล้วเจ้าของร้านตัวจริงคือ น้องๆนี่เองนะคะ
มิน
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนกับว่าเอ่ออยากจะมา refill สบู่ล้างมือ น้ำยาซักผ้าอะไรต่างๆที่นี่ก็มีด้วย แล้วก็มีสินค้าจำหน่ายด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อย่างตัวนี้เคก็จะแบ่งเป็นแบบเป็น
อืม
people กับ pet ให้มันเข้าใจง่ายๆเลยว่ามันมาที่นี่มีทั้งของคนและของสัตว์เลี้ยง
อ๋อ อืม
สัตว์เลี้ยงที่ไม่ใช่แค่สุนัขก็ได้แบบแมวก็ได้ มีพวกอ c เซสซอรี่ของน้องหมาน้องแมวตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นของคนค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นเหมือน second hand นะคะก็คือจะเป็นของเคแล้วก็ของเพื่อนๆกันที่แบบสนใจอยากจะมาเข้าแบบพวก
อ๋อ
circular ในการแบบส่งต่อเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว
อืม โอ้ยดีจังเลยนี่ทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีชั้นบนอีกด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปนะคะ อยากจะรู้ว่าที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่ากาแฟก็อร่อย ของกินก็อร่อย มีเมนูอะไรแนะนำบ้าง แล้วแต่ละเมนูมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงกับแบบความ eco ของเราปะ
ก็มีอย่างกาแฟจริงๆกาแฟก็ออกแบบให้มันเป็น everyday process ที่เราชอบกินอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างอาหารก็จะเป็นอาหารที่ทุกเมนูถ้าลูกค้าดูอะค่ะ ทุกเมนูจะเป็น
ค่ะ
ingredient ที่แชร์กันทั้งหมด เพราะว่าเคต้องการจะทิ้งให้น้อยที่สุด
อืม เรียกว่าทุกกระบวนการนะคะในการทำร้านนี้คือผ่านผ่านการคิดความตั้งใจต่างๆมาแล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้อยากชิมเมนูของที่นี่แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงฝากน้องเคลองแนะนำนิดนึงว่าเมนูอะไรบ้างดีแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปชิมข้างบนเนาะ
ได้ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
signature ของทางร้านนะคะ ตัวนี้เรียกว่า corn ribs คือเราออกแบบให้เหมือนเวลาคนทานเหมือนทานพวกแบบ
อืม
pork ribs พวกกระดูกหมูอะค่ะ
อืม
ก็คือแทะแทะกินเอา
The Destination. The Destination.
นี่เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะคะโอ้โหเมนูอาหารข้างหน้านี่คือกลิ่นหอมมากแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเมนูอาหารพูดถึง decorate ชั้นสองก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ
คือพอขึ้นมาชั้นนี้เราจะเห็น facade ที่เป็นขวดแก้วชัดเจนมากๆแล้วก็จะเป็นช่องแสงต่างๆชั้นนี้เรามีการตกแต่งอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ชั้นนี้พวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดอะค่ะ ก็จะทำมาจาก
อืม
เอ่อไอตัววัสดุที่เป็นแผ่นอัดกล่องนม ห้องได้ออกแบบให้เป็นเหมือนแบบกึ่งกึ่ง
อ่า
workshop place ค่ะ คือฝั่งนั้นจะทำเป็นผนังขาวไว้ไว้สำหรับเวลาเราจัดเวิร์กช็อปเราก็ยิงโปรเจคเตอร์ ตรงเนี้ยทุกหมดก็เป็น movable ด้วยค่ะก็คือแบบขยับได้เวลาแบบคนมาเวิร์กช็อปใช่ค่ะ
อ่าฮะ เคลื่อนย้ายได้หมดอืม
ก็จะไม่ได้ fix แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะมีskylight ที่ไว้ให้ต้นไม้เขาโต
ค่ะ
แล้วก็สมมติลูกค้ามาทำงานช่วงเช้าอะค่ะ ก็จะไม่ได้เปิดไฟเพราะให้เขาใช้แสงธรรมชาติ
อืมเห็นมีทั้งพัดลมมีทั้งแอร์เลยอ่ะ
ค่ะ เพราะว่าเคเปิดแอร์เป็นเวลาค่ะ ก็จะแบบเปิดแอร์ช่วงประมาณแบบสักสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดครึ่งที่มันร้อนๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ปิดช่วงแบบเย็นๆก่อนปิดร้าน
อืม
ใช่ แค่อยากให้คนเหมือนจริงๆลองอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้นว่าจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ
อืม
คือเราอาจจะอย่างเมืองไทยมันร้อนออกจากบ้านก็
อืม
ไม่ไหวไม่ไหวเข้าห้าง แต่จริงๆแล้วถ้าเราลองนั่งแป๊บนึงทำใจร่มๆแป๊บนึงมันจริงๆมันอยู่ได้
อา
มันก็มีพัดลมมี
อะฮะ อ๋อ
ต้นไม้จริงที่เราใช้มันก็จะเย็นขึ้น
อ๋อมีต้นไม้จริงหมดเลยชั้นนี้ คราวนี้ค่ะมาพูดถึงเมนูอาหารบ้างดีกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเมนูของที่ร้านนี้เขามีเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวให้น้องเคเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเป็นเมนูอะไรบ้าง
ได้ค่ะ อย่างตัวนี้เลยตัวนี้เป็น
ค่ะ
signature ของทางร้านนะคะ
อื
ตัวนี้เรียกว่า corn ribs ค่ะ
ม อา
ทำมาจากข้าวโพด คือเราออกแบบให้เหมือนเวลาคนทานเหมือนทานพวกแบบ pork ribs พวกกระดูกหมูอะค่ะ
อืม
ก็คือแทะแทะกินเอา
กลิ่นหอมมาก
ค่ะ แล้วก็อย่างตัวนี้เป็น avocado toast ค่ะ
ค่ะ
ก็ที่ที่นี่จะมีเมนูทั้งแบบวีแกนด้วย แล้วก็แบบธรรมดาด้วยค่ะ
อา อืมนี่อันนี้นะคะถือว่าเป็นเมนูแบบสุขภาพเลย
เครื่องดื่มอ๋อเครื่องดื่มนี้เป็นเป็น best seller ด้วยค่ะ ขายดีค่ะก็อย่างตัวนี้เป็นยูสุเอสเปรสโซ่
อืม นี
ยูสุทางร้านเราใช้ยูสุสดอะค่ะ
่
ไม่ได้ใช้พวกไซรัป
ค่ะ
มันก็จะแบบไม่ได้เปรี้ยวโดด
อ๋อ
แล้วก็ความหวานเราใช้น้ำผึ้ง
อือฮึ อื
ค่ะ แล้วก็ใส่ช็อตกาแฟ
ม เมนูนี้ก็น่าจะแบบ fresh fresh นิดหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะส่วนอันนี้ล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นทีรามิสุลาเต้ค่ะก็เวลาทานก็จะเหมือนทานพวกขนมทีรามิสุ
ค่ะ อื
ค่ะ
มโอ้โฮแล้วทำไมเราต้องมีช้อนอันนี้ด้วยคะช้อนนี้ไว้ทำอะไรอะ
ใช่ อันนี้เป็นช้อนเครื่องดื่มค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าทางร้านเนี่ยไม่เขาเรียกอะไรนะไม่สนับสนุนการใช้หลอดแต่ว่าเราก็
อ๋อ
มีให้ถ้าจำเป็นจริงๆเป็นหลอดกระดาษค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับช้อนอันนี้เพื่อให้คนๆแล้วก็ลองยกทานดู
เออ
ใช่
ให้น้องเคฝากร้านหน่อยดีกว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดยังไงบ้างคะ
โอเคได้ค่ะ ร้านเคตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสัมมกรนะคะ รามคำแหงร้อยสิบก็เปิดปิดวันธรรมดาเคเปิดแปดโมงปิดห้าโมงเย็นค่ะ วันเสาร์อาทิตย์เปิดแปดโมงครึ่งปิดหกโมงเย็น แต่ร้านจะปิดทุกวันอังคารนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่องทางถ้าเกิดว่าใครที่สนใจสามารถเข้าไปหาที่ไหนยังไงได้บ้าง
อ๋อก็จะมี Facebook กับ Instagram ค่ะ ก็ชื่อ Early บี เค เค ค่ะ ค่ะ แล้วก็
อืม
ไลน์ แอดก็มีเป็น Early บี เค เค เหมือนกันค่ะ หรือสมมติว่าอยากโทรมาสอบถามอะไรทางร้านก็ search ใน Google Map ได้มีเบอร์โทรศัพท์ใส่ไว้แล้วค่ะ
อา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจกิจกรรมต่างๆนะคะก็สามารถอัปเดตได้ผ่านทาง Facebook Page ด้วยวันนี้ขอบคุณน้องเคมากนะคะตอนนี้กลิ่นอาหารคือหอมมากเลยเดี๋ยวจะขอไปชิมต่อแล้วขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้ขอบคุณค่ะ
อืมอันนี้กลิ่นหอมมากขออนุญาตใช้มือชิมนะคะ หอมอร่อยหวานข้าวโพดมากเลยค่ะ อืมรสชาติกำลังดีและกรอบด้วยนะคะนี่ corn rib อร่อยมาก ต่อไปชิมอะโวคาโด โอ้โห ตัว toast คือมีความกรอบมากแล้วอะโวคาโดของเขามีความแบบมันๆนะคะอันนี้เป็นเมนูสุขภาพที่ถือว่ารสชาติดีมากเลยนะคะรวมไปถึงซอสที่เขาราดด้วยก็จะแบบตัดเปรี้ยวนิดๆอร่อยมากค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาชิมเมนูเครื่องดื่มกันบ้าง เนื่องจากไม่มีหลอดนะคะแต่ว่าเมนูเนี่ยมันต้องแบบคนให้มีความเข้ากันนิดนึงทางร้านเขาก็เลยให้ช้อนมาด้วยแล้วก็ คนนิดนึงก่อนที่จะชิมนะ โหกลิ่นหอมมากเลยนี่เลยค่ะ นี่หอมมากเลยค่ะ หอมหวานมันมาก อืม อันนี้เราก็ชิมแบบหอมหวานมันไปแล้ว คราวนี้เรามาเมนูกาแฟที่แบบว่าให้ความสดชื่นสดชื่นบ้างดีกว่านะ เราก็ต้องคนอีกเหมือนกัน ให้ยูสุกับกาแฟเขาเข้ากันนะคะ นี่ก็น่าจะแบบ เข้มๆผสมกับเปรี้ยวๆนิดนึง อืม อันดับแรกเลยคือกลิ่นยูสุของเขาคือแบบหอมขึ้นมาเลยเพราะว่าเขาใช้ยูสุสดๆนะคะ กินไปแล้วรู้สึกแบบสดชื่นมากๆเลย ตื่นแน่นอนค่ะอืมชิมครบแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปกินจริงจังแล้วนะ มาถึงช่วงพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The Destination แล้วนะคะเรามีของที่ระลึกประจำสัปดาห์มอบให้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าตอบคำถามของเราได้ถูกต้องคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าสองร้านที่แพรวพามาในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่าร้านอะไรบ้าง และตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าหากว่าใครทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบมาได้เลยค่ะที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทาง พร้อมทั้งบอกเหตุผลด้วยนะคะ ว่าชอบช่วงไหนของรายการเพราะอะไร ผู้โชคดีก็รอรับของที่ระลึกอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยแล้วก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ร้านแรกที่พาพาไป Bounce The Taste of Cricket นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นร้านอาหารทางเลือกสำหรับใครที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆ อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะ เพราะว่าโปรตีนจากแมลงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอาหารเหมือนกัน ถือได้ว่าเป็นอาหารในอนาคต แล้วก็รวมไปถึงยังได้ประโยชน์ในเรื่องสุขภาพอีกด้วย ได้โปรตีนแบบเต็มๆเลยด้วยที่สำคัญคืออร่อยมากๆด้วยค่ะ ส่วนร้านนี้ค่ะ Early BKK นะคะก็เป็นคาเฟ่สำหรับคนที่รักโลกนั่นเอง ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้เหมือนๆกัน ก็มาแชร์ประสบการณ์ มาหา community ใหม่ๆที่นี่กันได้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลเลยรามคำแหงร้อยสิบนั่นเองนะคะ หมู่บ้านสมกรแวะมากันได้ทั้งสองร้านเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ถ้าหากว่าใครรับชมไม่ทันไปชมย้อนหลังกันได้ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทาง สัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกต้องคอยติดตามนะคะอ๋อแล้วก็อย่าลืมค่ะ หาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ